เกือบ4 ปีที่เขมรแดงครองอำนาจมีผู้คนล้มตายกว่า2 ล้านคนจากประชากรที่มีอยู่7 ล้านคน เป็นช่วงเวลาที่มืดมนอย่างแท้จริงของกัมพูชา รูปแบบของการปกครองของเขมรแดงมีจุดประสงค์เพื่อสร้างสังคมใหม่โดยใช้รากฐานทางอุดมการณ์ที่เรียกว่าอุดมการณ์ปฏิวัติแบบเบ็ดเสร็จ พอพจน์ผู้นำของเขมรแดงมีความเชื่อทางการเมืองแบบคอมมิวนิสต์ซ้ายจัด ปิดประเทศเพื่อปรับเศรษฐกิจเป็นแบบสังคมนิยมพึ่งตัวเอง กลับคืนสู่ประเทศเกษตรกรรมแบบเบ็ดเสร็จ โดดเดี่ยวประเทศไม่พึ่งต่างชาติยกเลิกระบบธนาคารเงินตราปิดโรงพยาบาลและโรงเรียน มีการจำแนกศัตรูที่ถือว่าเป็นศัตรูทางชนชั้นไม่ว่าจะเป็นทหารข้าราชการเชื้อพระวงศ์ผู้มีการศึกษานักบวชศิลปินออกมาเพื่อกำจัดทิ้ง คนเหล่านั้นถูกจับตัวมาไว้ที่นี่ตวนสเลงตวนสเลงเคยเป็นโรงเรียนมัธยมในกรุงพนมเปญถูกเขมรแดงดัดแปลงให้เป็นที่คุมขังทรมานและสังหารศัตรู มันถูกตั้งชื่อว่า Security Office 21 หรือ S21 ศัตรูของเขมรแดงถูกนำมาที่ห้องนี้เพื่อบันทึกประวัติและถ่ายภาพ ดูแววตาในภาพถ่ายมีทั้งสายตาที่หวาดกลัวเม่อลอยสิ้นหวัง บางแววตายากที่จะคาดเดาว่าคิดหรือรู้สึกอย่างไร ชายคนนี้เป็นคนสุดท้ายที่ได้เห็นแววตาเหล่านั้น เนียมอึงเป็นหัวหน้าช่างภาพใน S21 ช่วงเขมรแดงครองอำนาจ ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Good morning
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Thank you for your time นะขอบคุณมาก
ครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับบาผมครับครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ เชิญครับ
ค่ะขอบคุณ อันนี้นมเองถ่ายหมดเลย
បាទនេះผมถ่ายผมถ่ายผมถ่ายถ่ายถ่ายอันนี้ถ่ายนี่ถ่าย
เนียมอึงอายุ 11 ปีตอนที่ถูกบังคับเข้าร่วมกับเขมรแดงเขาเล่าว่าถูกส่งไปเรียนการถ่ายภาพที่ประเทศจีนก่อนจะกลับมารับหน้าที่เป็นช่างภาพ
បើនិយាយអនុស្សាវរីយ៍យើងធ្វើការសម័យនោះយើងគួរណានឹងសុំទោសពួកគាត់ព្រោះពួកគាត់ដែលអត់មានរឿងសោះគាត់ធ្វើស្លាប់ហើយយើងនៅរស់ក៏យើងអញ្ចឹងបើថាដូចជីវិតខ្ញុំអញ្ចឹងបានន័យថា10000 1លានសំណាងបានរស់អញ្ចឹងថាដូចជាមោទនៈខ្លួនឯងដោយសារតែខ្លួនធ្វើល្អហើយប្រព្រឹត្តនៅការងាររបស់អង្គការអញ្ចឹងថាការសុំទោសនិងកម្មាទោសចំពោះគេគឺយើងត្រូវតែមានគ្រប់គ្នាព្រោះគេស្លាប់អត់ដឹងរឿង
จำนวนผู้ถูกคุมขังใน S21 มีประมาณ 15,000 คน นี่เป็นแค่ตัวเลขคาดคะเนไม่มีใครรู้จำนวนที่แน่นอนไม่เคยมีนักข่าวหรือสื่อมวลชนที่ใดเคยได้เข้ามาที่นี่ในช่วงเวลานั้น เล่าลือต่อๆกันมาว่าหลงเหลือผู้รอดชีวิตอยู่ใน S21 7 คน นี่คือภาพที่น่าสลดใจที่สุดในความเห็นของคนจำนวนมากที่เคยไปเยี่ยม S21
គាត់ចង់និយាយណាគឺគេមិនឲ្យនិយាយគាត់ចង់ថាគាត់ខុសអីគាត់មានរឿងអីវាបើភាសាវិញវាអាណយធំយើងពណ៌នេះវាច្រើន
หญิงในชุดดำถูกคีมจับท้ายทอยเพื่อล็อกศีรษะและใบหน้าให้ตั้งตรงสำหรับบันทึกภาพ ลูกน้อยในวงแขนของเธอบีบคั้นจิตใจผู้ได้พบเห็น เด็กชายเพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่กี่วันก่อนที่แม่จะอุ้มเขาเข้ามาใน S21 ผู้หญิงในภาพถ่ายคือจันกึมซุนชาวกัมพูชาเชื้อสายจีนเธอเป็นภรรยาของผู้นำเขมรแดงในระดับภูมิภาคหนึ่งในหลายๆครอบครัวของเขมรแดงระดับแกนนำที่พอพดหวาดระแวง
After taking photo, she was taking to get killed.
Yeah. ក្រោយពេលថតភ្លាមគឺយកទៅសម្លាប់
បាទ
Yeah.
គេបែកពីម៉ែភ្លាមម៉ែให้รู้รวมกันមួយម៉ែក៏ចាក់ดูไปขา ถึงหมดนั่งขาก่อนขาหลัง
ฆ่านี้ก่อน
បាទ
แล้วก็ฆ่าแม่
ครับเพราะเรื่องราวในตู้สแลนนี่เยอะนะพี่เยอะอธิบายนี่ก็1 เดือน1 ปีก็ไม่จบ
แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่